สวัสดีค่ะจิมมี่เอมี่ค่ะ วันนี้เราจะมาโชว์ความสวยของเนื้อเงินที่เข้ากรอบมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่เป็นรุ่นรวยที่หนึ่งจ้ะ เลข code number อย่างสวยนะจ๊ะ รวยที่หนึ่งอันนี้พระปี63จ้าอันนี้วัดปุญญกโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์จ้ะ ไปเรียนต่อไปเลย รวยรุ่งเรืองรวยรุ่งเรืองลงยาสีเขียว เลข code number 4ตัวเดียวนะจ๊ะ สวยมาก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัว นี้ รวยทุกทางลงยาส้มจ้าเลข code number 12วันเกิดหลวงปู่พัดพอดีนะจ๊ะ มีพระปี63โอ้เขียนตุก อยู่เย็นเป็นสุขลงยาสีฟ้าจ้า masterpiece หน้าหลังเนื้อเงินจ้ะ อันนี้จำเลขโค้ดไม่ได้แต่จำได้ว่า2หลักสวยมากเหมือนกัน ยอมใจยอมใจ สุขโต100 ปีจ้ะงานวัดสร้างลงยา สีสีสวยมากพี่ลงยา พื้นเขียวขอบน้ำเงินโบแดงจีวรส้มนะจ๊ะ สวยจริงจังว่าวาง เศรษฐีข้ามศตวรรษ ลงยาสามสีพี่สวยมาก พยัคฆ์คุ้มครอง ลงยาห้าสี ลงยาพื้นคุยพื้นม่วงนะพี่ ขอบสองสี โบอีกหนึ่งสีจีวรอีกหนึ่งสีสวยมาก อันนี้เป็นเนื้อเงินสตินจ้ะ และก็รุ่นนี้เงินซาตินลงยาจีวรแบบงาน แบบนี้แบบ สวยเนาะ เมตตาชนะจน code number 56อันนี้ภาพปี64พี่ สวยจริงจังพี่ดู รับการพระแท้ตลอดชีพจ้ะ วันนี้มีมาให้ชมทั้งหมด8เหรียญนี้เนื้อเงินหมดเลยนะพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือนในการ ดูคลิปและไลฟ์ครั้งต่อไปด้วยนะจ๊ะฝากด้วยจ้าอิมมี่เอมี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ